ไปใส่เบ็ดไปได้ครับ มางมปูแทนครับตอนนี้
ไฟมัน
ไฟมันใครมีแล้วอ่ะ
มาซองปูครับผม
ไหนครับเราปู นี่ครับปู
เป็นไงนะครับ
นี่ครับปู ปลาทอ
แล้วก็ก่อนเลย
เดี๋ยวก่อนไปตะการเอารีบ ก่อนไปตะการกระชังอยู่ไกล
ไฟแบบนี้
ไฟนั่นมันดีไง
ตัว
โอ้ โอ้โอ้โอ้หลายตัวครับ
นี่แม่งมันว่ะ
โอ้สุดยอดครับ ไฟพอดีไฟหมด ไฟนี่ก็ซองมันใครหานะ
ให้ป้าใส่บอกอ่ะ
เออ
เอาวิกกี้มันไปนะ
เขาวิดกิมไปอ่ะ เหลือกิมน้อย
เอาหมดตัวแม่เนาะ
เอาตัวมัน
มันโอ้
เดี๋ยวเอาตัวมันไป
อ๋อ
ทอดกรอบทอดกรอบ จุบแป้งทอด
ฮะ ท่านปลาลิมก็มันได้ จะได้เหรอ จะได้กับปลาลิมอ่ะไอ้
ได้เหรอ เฮ้ยมือเว้ยเหรอเฮ้ย
ตาหลังมันถึงรอละ โอ้ไฟนะ
ครับก่อยไปจัดการครับไปเรื่อยๆครับ เฮ้ยนี่
โอ้โห
ตัวมันเป็นไง
นี่ครับโอ้โห
นี่ เห็นนะเห็นนะ
ไหนหลงมาแล้วหลง
เนี่ย
สอง
เออนั่นน่ะ
ครับ
เนี่ย
เหลือ
โอ้ตัวจากมันนะตัวน้อยตัวเป็นไง
นั่นไหนกินหลง โอ้
โอ้กิมหลวงครับเดี๋ยวก่อน เขามาใกล้ๆกันเนาะ
เนี่ยกินหลงครับ
ก็งงครับปลาเท่า
ตรงไหนพวกนี้
ตัวไหนจากมัน
ทำไมปุ๊บลงเข้าบนเนาะ
ง่อมตีเนี่ยของเปิ้ล
ปลากระบอง โอ้มันแก๊สเข้าเลย
สอบเขาแล้วกะ ปัดตหอมหลานกิ้มหน่อยนังมันดังเงา
ครับมาอีกหนึ่ง
มาแล้วครับปัดต ไป
โอ้ยังคุดหูเลย มาพูดละเก็บโดน้
โอ กิมใหญ่มาแล้วครับนี
ยิงใหญ่มาแล้ว
่
จริงไงจริงไงจริงไง
กินใหญ่กินใหญ่โอ้
แข่งปุ๊บโอ้นี่กันนี้ครับ
มาเห็นตัวแล้วครับปาด พอกิมแล้วโอ้โห ยังใหญ่ยังใหญ่ เฮ้ยมาแล้วครับกิมใหญ่มาแล้ว เมื่อกี้ตั้งนอกเขาฮักไปก็มี
หากินไป เหลือกระตัวไว้กัน
เออแล้วก็ตัวไว้เขาเอากับกิมใหญ่ไง
กินเลยกดไปกดตัวไง
ตั้งไหนน่าจะมีกิมใหญ่เยอะอยู่
เหมือนแต่ก่อนแล้วจกปูนี่หมดนะ
นัดกับเซียนเหมือนกันนะ
จกปูนี่หมด
โอ้โอ้โอ้ มันต้องลงนะนัดถ้าปะโอ้สุเขาขาใจมันออก
จะห้อง
เดี๋ยวรอไอ้ตีดีๆกัน
มีของแก้มลำกันนั่นบอก เนี่ยมันได้ปลาเอาปู
เดี๋ยว
มึงหยิบไตออกไหมหยัง
เออนะ ใส่เข้าไปเมื่อกี้มันใส่เป็นแต่ ตบแห้งนะว่าเข้ามือนะ ครับโอ้โห มีสอปูครับ
มันน่าเดินได้ปะ
ขนาดเดียวผมได้พอนะครับดูป๊าด ม่วนแล้วไปใส่เป็ดกัน
จะมาเปื้อนยอดของปู
แต่จะเปื้อนหน่อย
ม่วนไม่ยังเนาะ ม่วนนี่นะ
ม่วน
ของเหลือไม่เนาะ แถวนี้น้ำลึกแถวนี้น้ำลึก
ตอนนี้น้ำลึกมันไว เริ่มมีละ อยู่ตั้งไหนจ๊ะ
หน้าไม่ถึงที่
ตะกี้นะขนาด ที่คันนี้บ่มีเลยสองคันที่ผ่านมาบ่มีเลย แปลกใจจัง
ย้อนขึ้น ย้อน พอสมควรแล้วกัน
ได้อยู่
ปัดโคก
ได้เยอะอยู่ครับ เอา
เอามีแตงหูไปก่อนนะ
โดนละ แตงหูยังจีกุงนี่เอาเนาะ
มันรู้ ตอนนี้กินมันไป
ตั้งแคมๆให้เพิ่มเขาเด็บกีมอ่ะ
คนหากินมา
จริงๆต้องไหนปุ่นอ่ะถึงจะได้กิมใหญ่ แต่มันมีเนาะ งงเหมือนกัน
น่ากลัว
ได้ก็
มีมือมีปะ
กิมน้อยหนีบมือนะ
แม่กันเริ่ม มันต้องอยาก ให้อีนโดนละ
โอ้ น้ำหนึ่งแล้วครับ
ใช้มือกันอยู่ โอ้ นี่ละ
ได้หลายอีนี่หู้เมนูละสู ผัดผงกะหรี่
เออของกะลี โอ้
ถึงมันมีกีมกับจำเป็นต้องใช้กีม
ไม่ก็กะลี
กีมไปต้มกินเหีย
ที่เขาไปคันแน่เนาะ โอ้โหนักเต้ ไปคันเดียว
มีคันเดียวได้ประมาณโอ้โหคันอื่นได้น้อยเดียว
เอาดาวยิงนะ รถ หันนักแปะแหละ
เอามาแล้ว
มาแล้วครับพานนัดวันนี้พานนัดพานปูครับ
พานปูมาแล้วครับ
เอาตาละ
โคตรเว้ย เอามีอยู่ นี่ไปส่องป่าเขาเหรอ แต่มันน่ะมีเหรอเนี่ยนะ
ได้แล้ว น้อยเอา หมดอ่ะ
โอ้
ถ้าน้อยหล่ำกับปล่อย
โอ้นั่นเร็ว
ไป
ดูนะครับ
ไม่ปลาละ แค่ซะ
มันตันหานะน้ำคูณมาเหียสอง เดี๋ยว ไปกับมดเนาะ
ป่าน้อยนักนี่
ปลาน้อยนักขนาด
น้อยน้อยนี่
มันวุ่น น้ำคูณบกมา
โอ้
นี่ไปหากับเขานี่ไปหากับเขา ไป มาแล้วครับ
ไปเรื่อยๆขึ้นบ่
โอ้ปูหลายครับ แต่ก็ กี่หันวิ่งมานี่แต่ตอนมันไง มาครับ
อย่าไปได้กินใหญ่ อยู่ไหนให้กับนี่
ปัดโท
นี่ตัน
สุดยอดครับ มาปูเขาครับ เยอะขนาดนี้ ปลามาได้กับปูครับ
แต่ว่ามีน้อยเดียวกิน น้อยเดียวพอนี่อ่ะมันโห
นี่ครับเมนูปูที่เขาซองตะคืน ลืมถ่ายตอนทำ ได้นะครับวันนี้